อืมขบวนรถเร็ว หนึ่งเจ็ดศูนย์ ยะลากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับจอดเทียบชานหนึ่งบ้านโป่ง ได้ยินแว่วๆนะครับว่าสองห้าออกจากหนองบัวแล้ว วันนี้อาจจะสวนกันตรง ทางผ่านด้านเหนือบ้านโป่งก็ได้นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ ต้นทางสถานียะลาสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สอง เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้า ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีหลังสวนค่ะ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้
เจ็ดศูนย์ไปนะครับสองห้าก็กำลังจะเข้ามาทันทีเลย เนี่ยแหละครับทางคู่
และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานีใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่สอง และรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณเต็นท์ที่ตั้งอยู่บนชานชาลาค่ะ สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
เสียดายไม่ได้ไปดักตรงโค้งนะครับเดี๋ยวไว้แก้ตัวรอบหน้าแล้วกัน เห็นนะครับเครื่องกั้นยังกั้นอยู่ยังไม่ให้รถผ่านนะครับเพราะว่าขบวนสองห้านี่ครับ เข้ามาทันทีเลยไปสวนกันแถวโค้งบ้านโป่งนะครับ ต้องขออภัยด้วย วันนี้น่าเสียดายที่ไม่ได้ไปดักตรงโค้งนะฮะ เดี๋ยวไว้ขอแก้ตัวรอบหน้าแล้วกัน
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้า ต้นทางจากสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีหลังสวนค่ะ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตาคต สถานีโพธาราม สถานีเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
สองห้าก็ออกไป ช้านิดหน่อยนะครับแค่หกนาทีเอง ซึ่งถ้าเป็นสถานการณ์ปกติที่เป็นเสาร์นี้นี่ส่วนใหญ่ขบวนนี้ จะล่าช้าถึงประมาณ สามสิบห้าสิบ นาทีเลยฮะ แต่วันนี้ครับออกวัดโป่งไปช้า เพียงหกนาทีนะครับมาช้านิดหน่อยเพราะ รอทาง ขบวนเก้าหนึ่งหนึ่งด้วยฮะ